สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมช่องน้ำทิพย์พระใหม่น่าเก็บนะครับ พอดีมาอยู่ที่ทำงานนะฮะ มาอัดคลิปที่ทำงานเลย พอดีพี่เขาฝาก ให้รีวิวนะครับเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะฮะสามรุ่นนะครับ เขาฝากรีวิวนะฮะ เนี่ยครับมาดูเหรียญแรกกันครับ เนี่ยฮะเหรียญแรกเป็นรุ่นจิโกปากน้ำโพนะครับ เนี่ยจิโกปากน้ำโพครับ มาดูกล่องก็จะเป็นแบบนี้ครับ ข้างหลังก็จะเป็นคาราบาวนะฮะ แอดคาราบาวเป็นผู้จัดสร้างนะครับเหรียญนี้ นะครับมาดูกันข้างในกันครับผม อันนี้เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับ เป็นเนื้อทองฝาบาทเนี่ย งานหลวงพ่อก็จะเป็นงานเรียบๆแบบนี้ครับ เป็นเหรียญกลมๆนะครับ เป็นงานเรียบๆนะครับ ก็ดูดีนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยนะครับ แล้วก็รันหมายเลขนะครับ ข้างบนก็จะเป็นต่อโค้ดรายการนะครับ รายการที่ ห้าสิบห้านะครับ รายการที่ห้าสิบห้า รายการที่ห้าสิบห้านะฮะ แล้วก็รันหมายเลขนะครับ โค้ดตรงบนหัวคาราบาวนะครับ รันหมายเลข เลขโค้ดก็สองเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดนะครับ สร้างเยอะนะครับ รุ่นนี้สร้างเยอะ สร้างเยอะ แต่ก็ ภายภาคหน้าก็อาจจะมีราคานะครับ ถ้าคนจีนมาปิดไปอยู่ประเทศจีน ส่วนมากก็จะเป็นคนจีนเขาชอบนิยมนะครับ นิยมมังกรนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นยันหลวงพ่อเดิมนะครับ แล้วก็เขียนว่าวัดห้วยด้วนนะฮะ นี่ครับ จบไปกับเหรียญแรกนะครับ มาดูเหรียญที่สองครับ เหรียญที่สองเป็นเหรียญรุ่นมหาเศรษฐีเก้าเก้านะครับ นี่ฮะ กล่องก็จะเป็นกล่องสีเขียวแบบนี้นะครับ ข้างหลังก็เป็นเรียบๆแบบนี้นะครับ ดูข้างในนะครับ อ่า อันนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาธงชาตินะครับ เป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาธงชาติ สวยๆครับ แล้วก็เป็นเสือขับดาบนะครับ เสือขับดาบ นี่ครับ ข้างหลังก็จะเป็นฤาษีนะฮะ รายการที่เจ็ดนะครับ จะตอกโค้ดพอพานดาวกระจายนะครับ เหรียญนี้ สวยนะครับ เหรียญนี้ถือว่าสวยเลยครับ แล้วก็รันหมายเลขตรงนี้ครับ รันหมายเลขหก หกอะไรเนี่ย ขออนุญาตนะครับ หกเก้าแปดขออนุญาตดู ข้างนอกนะฮะ เป็นหกเก้าแปดนะครับเป็นหกเก้าแปด นี่ฮะลงยาธงชาติสวยๆเลยครับนี่ครับ จบไปครับกับเหรียญที่สองนะฮะ มาดูเหรียญที่สามครับนี่ครับเป็นเหรียญรูปไข่นะครับรุ่นพญาไก่หนุนเฮงหนุนดวงนะฮะหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมนะครับ กล่องก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ มาดูข้างในนะครับ นี่ครับเป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับหรือว่า สาม เค นะฮะตรงอกก็จะเป็นยันหลวงพ่อเดิมนะครับ ยันหลวงพ่อเดิม นี่ฮะ เป็นเนื้อ สาม เค นะครับมาดูข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นยันแล้วก็เป็นไก่แบบนี้นะฮะ นี่ครับ แล้วก็ต่อโค้ดเป็นรูปยันนะครับต่อโค้ดต่อโค้ดเป็นรูปยัน ครับ โอ้โหเลขสวยครับอันนี้เลขโค้ดสวยครับเลขเบิ้ลครับเลขหกหกครับ นี่ฮะเป็นเนื้อ สาม เค นะครับ ถ้าใครสนใจพี่เขาบอกว่าพี่เขาแบ่งนะครับ แบ่งทุกเหรียญนะฮะเนี่ยสามเหรียญเนี่ยเขาแบ่งหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลง ชื่อเฟซไว้ท้ายคลิปนะครับ เนี่ยชื่อเฟซไว้ท้ายคลิปนะครับ งั้นก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ Facebook ของผมนะฮะเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ท้ายคลิป นะฮะแล้วก็กดไลค์กดติดตามผมกด ซับสไครบ์ ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับ อย่างนั้นผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ